เฮ้ยวันนี้มาเลยร้านเรียกว่าว่าร้านญี่ปุ่นเปิดไม่แต่เมืองพัทลุงเดี๋ยวเข้าไปเลยนะครับเนี่ยกำลังขับรถมาจาก วงเวียนใต้ ป้านนะครับก็ห้างมาประมาณหนึ่งกิโลก็เจอร้านซามูไรเดี๋ยวเข้าไปเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก็เปิด ร้านญี่ปุ่นเปิดวันแรกเลยครับซิมเบอร์มาเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปเลยมา นี่ครับ เอฟ ซี นี่ร้านญี่ปุ่นร้านซามูไรนะครับนี่สินค้าเซรามิกมือสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศ ข้างในเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเพื่อยังได้ช่วยครับ เอฟ ซี นี่ร้านญี่ปุ่นโกดังญี่ปุ่นเลยนะครับเป็นเบอร์โกดังญี่ปุ่นเลย โกดังญี่ปุ่น เนี่ยครับนี่มีร้านร้านร้านจอดรถปลอมเลยนะครับท่านผู้ชม ร้านจอดรถปลอมเลยนี่ครับเดี๋ยวเข้าไปเลย อืมโอ้โหโกดังใหญ่เลยนะครับพี่น้อง นี่ครับโกดังใหญ่เลย เอฟ ซี นี่ มีอะไรมั่งไม่รู้นี่มีเบือง อันนี้เบืองหลายกรัมนะครับทุกคน เบืองหลายกรัม อืมขีดละสิบห้า อืมโอ้โหโกดังใหญ่โตเลยครับ โกดังใหญ่เลย อืม มีกรอบหมดเลยนี่เครื่องเที่ยงกันยังกิน เออนี่คือกินอะไรนี่ดิ ช่วยไหลไปด้วย ติดไม้นี่นี่ สันสันโย โอ้โตโตชิ โตชิบ้า โอ้ยตัวซับไปยัง กินอะไรที่อะไรดิ ทำอะไรที่
เจอไปได้
เออตัวเล็กใกล้กิน กินกินยกเลยที่ไปตามเลยที่บ้าน อ๋อ ตามกันเลย เออตามเลยที่บ้าน นี่ครบเลยตัวจับ พี่น้อง ตามตามเจกันเลยที่บ้าน
ต้องมาเหลือชื่อ ตรง
โอ้ น้อยเลย น้อยอย่าน้อย โอ้ยอย่านัว โอ้โหผมดูดูดู เดินมากิน
ไม่หรอก
อันสี่ร้อยสิบเด็กอยู่เด้อ
สี่ร้อยสิบปี
โอ้นี่มีไฟด้วย เดี๋ยวเราจะจับเวลาตรงเอาตัวเนี้ยกี่โมงได้ดิน
ไม่รู้ไม่ได้พาโทรศัพท์มา
ตั้งไม่เป็นที่ถูกนี่อันนี้สวยนี่แต่ว่านี่ มันมีไฟด้วย แต่ตั้งไม่ถูกอ่ะ ตั้งยังไงไม่รู้ ยาก นี่นี่ เวลาบ่ายสามเออ อันนี้สวยวินนี่นี่ คุ้มอันนี้วินเออ สี่ร้อยราคานี้สี่ร้อยแต่ตั้งไม่เป็นเด็ก โอเค อ่ะ ก็เนี่ยมาได้ร้านญี่ปุ่นนะครับร้านญี่ปุ่นที่พัทลุง นะครับมาได้ก็เนี่ยสามสี่เดือนนะครับสามสี่เดือนไปที่
ตรงนั้นเย็นใช่ไหม
แล้วก็ได้โทรศัพท์ด้วยนู่นๆมาแล้วโทรศัพท์โทรศัพท์มาแล้วมาแล้ว
ตรงร้อน แกพี่แท้เลย
โทรศัพท์มาแล้วโทรศัพท์มาแล้ว
แหลกมั้งพี่เรียนอย่างไรไหม เอามายี่สิบก็เอาค่ะ
นี่ โอเคนั่นแหละ
เอาลูกใส่ถุงให้แก เอานี้ก่อน
ของเยอะมากครับ เอฟ ซี นี่ครับของเยอะมากร้านญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยด้านหลังก็เป็นพวกตู้ไม้นะครับนะครับก็เปิด เปิดใหม่เลยนะครับท่านผู้ชมเปิดใหม่เลยเพิ่งลงของวันนี้เลยโอ้ยนี่พันห้าเองอ่ะ โอ้หมื่นห้านี่หมื่นห้า ก็ กาแฟก็มีเหรอ เออ โอเควันนี้ก็ได้แล้วในเร็วดูดูที่ฟินได้อะไรบ้าง โอ้โหได้ได้ครบเลยวันนี้นี่มาร้านญี่ปุ่นครับได้ครบเลยวันนี้ โอเคได้เดินทางต่อไป ซีนี่เข็มเข็มกระดกนะครับแฟรงมูเลอร์นี่เข็มกระโดดนะนี่ใครก็เห็นบ้างครับตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ตีสี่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 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวจะไปนู่นกระโดดไปห้าโมงนู้นแหละนะครับท่านผู้ชมนี่ถ้าใครไม่เคยเห็นก็มาเห็น ที่แผงได้เลยนะครับโอ้โหที่ผมได้เลยนี่ได้เพิ่งได้มาตะกี้แฟรงค์มูเลอร์นะครับท่านผู้ชม โอ้โหเข็มกระโดดนะครับได้มา ทีแรกนึกว่าเขาว่าไม่เดินแต่ผมมาเขย่าเขย่าเรารู้ไงครับท่านผู้ชมนี่เลยได้มาโอ้โห แฟรงค์มูเลอร์หนึ่งตัว แต่ เอฟ ซี ได้ชมดูนะมามา แล้วก็นี่ ฮับลอต โอ้โหถ้าเป็นอันนี้ก็เขียนว่าอะไรอะยูโบทฮับลอตดีกว่าเอาฮับลอตโอ้โหนี่เข็มเดินมาทุกเข็มเป็น auto ด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วไหนควีนออกมาดูดิกี่ได้กี่เรือน โอ้นี่อันนี้ได้ทองแว่นแล้วเอาฟินเอาแกะทองแว่นใจก่อน แกะทองแว่นใจนี่ได้ได้ทองแว่นมาอันหนึ่ง นี่ได้กล่องแว่นเรแบนมาหนึ่งอันไหนเอาเนี่ยได้แว่นเอามาใส่เลยฟินแกะดูดิ แกะแว่นแว่นไม่มีที่ใส่อยู่พอดีเดี๋ยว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 นู่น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 อ่านี่ ได้ใส่แล้วฟินใส่ดูดิ นี่ใส่ในกล่องนี่ ใส่ในกล่องอ๋อได้พอดีเป๊ะแล้วหนึ่งโอ้โหนี่ได้กล่องมาหนึ่งอันหนึ่งร้อยบาท โอเคอ่าแล้วนาฬิกาเอามาดูได้กี่เรือน โอ้โหร้านญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมนี่ผมยังอยู่ที่ร้านญี่ปุ่นเลยนะครับท่านผู้ชม นี่แล้วก็นิคาซิโอ อีกหนึ่งอือหือนี่คอยไปตั้งเอาไม่เป็นไร แล้วก็โอ้โหนี่ชายชูดอง เอฟ ซี แต่ทานหมดไม่เป็นไร ค่อยไปเปลี่ยนเอานี่ครับ ชายชูดอง สายก็เดิมหนังก็แท้นี่ก็อาบ้าทองแล้วก็คาซิโอนี่เดิน โอเคนะครับเดี๋ยวเรา จะได้เดินทางต่อแต่ว่าได้แฟรงค์มูลเลอร์ตัวนี้มาสุดยอดเอาไว้ใส่เองนะครับตัวนี้เอาไว้ใส่เองเข็มกระโดดนะครับท่านผู้ชม โอเค แล้วก็นี่เอาก็เสร็จใส่ถุงวิ่งใส่ถุง นี่พาลูกศิษย์มาลูกศิษย์มาเดินช็อปนี่ เดินช็อปได้โอ้โหสี่ห้าตัว โดนไปอีก ตัวสับด้วยตัวสับเดี๋ยวก็ดูนะครับท่านผู้ชมตัวสับ ฮัลโหลฮัลโหลเครื่อง เครื่องสีดำโอเคเดินทางต่อไป นี่ครับท่านผู้ชมให้ เอฟ ซี ดูนะ นี่ครับร้านซามูไรร้านญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมก็เนี่ยมาจากดังก็ ครับอยู่ซ้ายมือเลยโรงไฟฟ้า ครับ เลยโรงไฟฟ้าพัทลุงมาหน่อยหนึ่งครับก็เจอ โอเคได้เดินทาง ต่อไปนะครับท่านผู้ชมเราไปไหนค่อยไปชมกันนะครับ โอ้โห นี่สวยเลยนั่นยมตีหมดโอ้โหนี่ วิ่งเลยครับ เอฟ ซี หนึ่งเรือนก็เดี๋ยวมาขัดอีก นี่ ไม่ได้มาวันนี้นี่ที่ร้านญี่ปุ่นนะครับนี่ก็ได้มาโอ้โหนี่มาตัดสายแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวมาส่องดูนะ โอ้โห อือหือแฟงมูเลอร์ สวิตเมดนะครับ เอฟ ซี โอ้โห สวยเลยวิงเนื้อเตนเลส อือหือ โอเคครับก็ไปใส่เองนะ ไปใส่เองแล้วอืมได้มาแล้วหนึ่งเรือนเอาไปใส่ โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำงาน โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ วิ่งแล้วโอเค อืมนี่ครับ โอเคนี่โทรศัพท์ก็ได้มาที่ได้วันนี้ก็เนี่ยครับ ทั้งโทรศัพท์ก็เนี่ย อืมฮัลโหลเลยนะครับท่านผู้ชมหมุนได้เลยเนี่ย หมุนอย่างนี้เลยนี่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นี่ศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เก้า เก้าโอ้โหกว่าจะได้เนาะ สอง ศูนย์ เก้าโอ้โห สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์โอ้โห อืมฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหนครับฮัลโหลฮัลโหลโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ